เอาละกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมา เราจะไม่ได้เล่นเบเบดแบบปกตินะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำคอมโบที่ผมเอาไว้เล่นนะครับผม เพื่อไม่เสียเวลานะครับผมตัวแรกครับก็จะเป็น Phoenix Wing นะครับผมตัวเดิมนะครับ เอ่อกล้อง นะครับผม ขัดสีขัดสีใหม่เรียบร้อยนะครับแล้วเช็ดตอนแรกเป็นหนึ่งหกศูนย์ผมเปลี่ยนครับเอาเจ็ดหกศูนย์มาใส่แทนนะครับผม เพื่อความหนักแล้วก็การทรงตัวนะครับแล้วก็ ใช้บอลสไปนะครับเพื่อทำให้ มันมี stamina ท้ายเกมที่มากเลยนะครับผม แต่เราจะลองเจอกับเจ้าไนชิลกันนะครับผม นี่ครับผมก็ตัวนี้ก็ เก่งนะครับผมเดี๋ยวผมขอเอาไนชิลมาก่อนนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเจอกับเจ้า อ่า ไปไหนแล้ว แป๊บนึงนะครับ โอเคครับมุมป้องมุมกล้องก็จะมีการเปลี่ยนเล็กน้อยนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมหยิบของครับมันกิ้งเข้าไปก็คือ เมตาวิสัทรอตัวนี้ครับแต่อันนี้หน้ายังไม่ได้ปิ้นนะครับ เก้าศูนย์บอลเจอกับ Phoenix Wing combo นี้นะครับผมมาดูกันนะครับผม รอบแรกก็อาจจะทำได้ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าเจ้า Phoenix Wing ตัวนี้เนี่ยมันต้องชูดให้แรงมากๆเลยนะครับผม ชูดให้แรงมากๆนะครับแล้วก็เจ้า Wizard Rod ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็น stamina ที่ โกงนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองชูดอีกรอบหนึ่งนะครับแต่รอบนี้จะชูด Wizard Rod กับ Phoenix Wing ให้แรงเท่ากันนะครับผม ผมเพิ่มไฟนะผมตอนนี้ โอเคมันจะได้สว่างนะครับ นะครับผมตัวนี้ผมก็แนะนำให้วางเป็นเบตัวที่ สองไม่ก็เบตัวที่หนึ่งนะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงในการเจอเจ้า Wizard Rod นะเพราะว่าตอนนี้ อาจจะแพ้ทาง Wizard Rod นิดนึงแต่ว่าเวลาเล่นเจอตัวนะครับจะซัดสบายมากครับผมจะเอาเจอกับ วันเวฟนะครับผม เมื่อกี้วานลงไปนะครับเดี๋ยวผมชุดใหม่นะ เรียบร้อยครับ เมื่อกี้มันเกิดการ เขาเรียกว่า ลงไปแล้วมันกระแทกกันก่อนที่จะ นี่นะผมต้องชุดใหม่นะ นี่ครับอย่างที่บอกว่าตัวนี้มี stamina ท้ายเกมครับเจ้า Phoenix Wing นะครับผมทำให้เวลาโดนเคาะเนี่ยก็จะไม่ค่อยสะเทือนนะครับ แต่ข้อเสียมันคือหัวทิ่มนะครับเวลาหัวมันทิ่มคือมันลงไปเลยนะทุกคน ก็ชนะได้นะ นี่นะผมฟิล์มตัวนี้ก็แนะนำนะผมค่อนข้างเก่งเลยนะ ตัวที่สองก็จะเป็นต่อจากตัวเมื่อกี้เลยนะครับผมก็คือ Well Wave ตัวนี้นั่นเองนะครับผม ห้าตอนแรกเป็นเจ็ดใช่ไหมผมเปลี่ยนเป็นห้าหกสิบนะครับผมเพื่อความ อ่าพอดีกับเจ้าเบสของมันนะแล้วก็เพิ่ม stamina ตอนเร่งความเร็วนะครับก็จะเร่งความเร็วได้เร็วมากๆเลยตัวนี้แล้วก็บิดโลลัสเพื่อที่มี stamina ท้ายเกมแล้วก็วิ่งตีแบบมีประสิทธิภาพนะครับผม เราจะเอามาเจอกับเจ้า Hellhammer ตัวนี้นั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้อาจจะแพ้ทางเฮกซ่าไปนิดนึงนะครับผม รอบที่สองนะครับ เรียบร้อยครับลง over finish ไปทันทีเลยนะครับผมตัวตัวนี้ ค่อนข้างโหดเลยนะครับ เจอกับเมตาวิสาดรอตนะครับอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยครับผม ลง over ไปเลยครับวิสาดรอต combo นี้ก็เก่งครับต่อไปเจอกับสโตนมัมบังนั่งนะครับผม ก็ก็ชนะไปนะผม ตัวต่อไปครับผม ปกติตัวที่สามเขาจะเล่นวิสาดรอดกันใช่ไหม ซึ่งผมก็เล่นเหมือนกันครับ แต่ผมจะไม่ใช้คอมโบสามัญอย่าง เก้าสิบบอลหรือฟรีบอล ผมจะใช้เป็น หนึ่งหกศูนย์ Under Needle นะครับผม ถ้าถามว่ามันเก่งยังไงเนี่ย ให้เจอกับเก้าสิบบอลไปเลยนะครับผม ผมจะลงตัวนี้ก่อนด้วยนะ ตอนผมลง Under Needle ไปก่อนนะผม ตอนนี้ก็วนกันไปนะครับ ตบตีเข้าผมปรับไฟนิดนึงนะทุกคน ไฟมันไม่ค่อยสว่างเลย โอเค ผมขออนุญาตเปลี่ยนไฟแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคครับ สว่างแล้ว นี่ครับผม ตอนนี้ก็ เก้าสิบบอลก็ หัวฟาดพื้นนะครับผม ตัวหนึ่งตัวนี้ก็เรียบร้อยครับผม ด้วยความที่เบสบิดมันต่ำนะครับ มันทำให้การส่งตัวมันดีมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราให้เจอกับ One Wave ตัวเมื่อกี้นะครับผม เมื่อกี้เกือบลงหลุมแต่ก็กลับขึ้นมาได้นะ แถมตัวนี้ก็เป็นตัวที่ burst ค่อนข้างยากเลยนะครับผม คอมโบต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็น Phoenix Wing เหมือนกันนะครับทุกคน แต่อันนี้ยังไม่ได้เป็นสีนะ อันนี้สีเขียวนะครับผม คอมโบของเขาก็จะเป็น หนึ่งหกศูนย์ แล้วก็โรลัชนี้นะครับผม ก็หนึ่งหกศูนย์ทำให้มันดิดตัวขึ้นมาครับเก่งมากๆ โรลัชก็วิ่งแบบมีประสิทธิภาพนะครับ ให้เจอกับเพอร์ซิราสวิงตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ครับ stamina อาจจะไม่ค่อยดีมากครับ เพราะว่า มันหนักเนาะ Phoenix Wing แล้วก็ มันก็ บอลเนี่ย stamina มันดีแล้วก็ทรงตัวผมปรับ combo ให้นี้ให้มันทรงตัวดีอยู่แล้วทำให้เวลามันล้มมันล้มยากมากครับ เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ เอาตัวคล้ายกันมาดีกว่า Viper Tail นะครับ ไม่คล้ายหรอกตัวต้นแบบนะทุกคน ลงหลุมไปเลยนะผมเจ้า Viper Tail อ่ะหยิบยากโอเค รอบ รอบต่อไปนะครับ ก็ผมรู้สึกว่า Viper Tail ผมมันสายนะครับ เรียบร้อยครับผมก็โดน Phoenix เก็บไปอยู่ดีนะผม Viper Tail เดี๋ยวให้เจอกับเจ้าแดรนซอสตัวนี้ดีกว่าครับผม นี่นะครับสามหกศูนย์แฟตนะครับ ให้ตัวไหนเจอนะทุกคนอ่า Phoenix โอเค โอ้โห ขอดันซ้อนนะครับผม เละเลยนะ ให้เจอเจ้าดรันเบสตัวนี้บ้างดีกว่า อาจจะแพ้ stamina อาจจะแพ้ทางเจ้าบิดโวเทคนะทุกคน ต้องดันเบฟใหม่อีกทีหนึ่ง เรียบร้อยเลยนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็หมดช่วงการแนะนำคอมโบครับ แล้วก็จะมาเล่นกันให้หนำใจกันไปเลยนั่นเองนะทุกคน ก็เอา Phoenix Wing มาก่อนนะครับ แน่นอนนะครับ Phoenix Wing ก็ต้องเจอกับ Phoenix Wing นะครับผม Phoenix Wing ฟ้า combo ที่ผมแนะนำเจอกับ Phoenix เขียว combo ที่ผมก็แนะนำเหมือนกัน ใครจะชนะนะครับ เมื่อกี้ครับไอฮิตนะ มันออกนอกสนามไปเลยครับ ก็ชุดใหม่นะ โอ้ ลง Extreme Finish ไปเลยนะครับ รอบต่อไปนะ ตอนนี้ครับบอลสไปช่วยเด้งทำให้มันทรงตัวได้ดีครับผม ฟินิกซ์วิงฟ้าจะสวนกลับแล้วหรือจะหมด stamina ลงไปเพราะไต่ Extreme Line นะครับเมื่อกี้ ตอนนี้วนไปแล้วตีเรียบร้อยครับ spin finish รอบต่อไปนะครับ อ๋อคู่นี้มันมากนะทุกคน เรียบร้อยโดน spin finish นะครับโดนตัดทอน stamina เละเลยนะทุกคน ต่อไปก็จะเอาเจ้าวิสอร์ทรถตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมปรับกล้องแป๊บนึงทุกคน ปรับสนามโอเค เจ้าวิสอร์ทรถตัวนี้นะครับผมเจอกับ ฟินิกซ์วิงเขียวนะครับ เรียบร้อยครับผมเคาน์เตอร์กันเลยนะครับ เละเลยนะครับผมเดี๋ยวไปคู่ต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชิโนบิชาโดตัวนี้นะครับเจอกับ มากุโรเอชนะครับผม ของสุธิยะไทโชนะครับ ตอนนี้ครับไม่มี stamina เลยนะทุกคน stamina น้อยกว่าแอสเซลอีกนะครับ บิดถึงกับหลุดไปเลยนะครับผม เมื่อกี้นะครับกระเด็นออกมาจากนอกสนามไปเลยนะครับ ตีแรงนะครับเจ้ามากุโรเอชแต่ว่า stamina น้อยเกินไปนะครับ โอ้โห หนักกว่าเดิมอีกครับทุกคน เมื่อกี้บิดเมื่อกี้บิดหลุดออก เมื่อกี้บิดหลุดออกนอกสนามใช่ไหมทุกคน รอบนี้เบดรัชเชตออกไปพร้อมกันเลยครับ แล้วก็ไปแตกนอกสนามนะครับผม เจ้ามาโกรเอเน็กหนึ่งเรื่องการ burst finish นะครับ แต่ว่าจะแพ้ spin finish บ่อยมากๆนะครับ นี่ครับบิด Metal Needle หลุดออกมาเลย ประกอบแล้วนะ ต่อไปนะครับเราจะให้เจ้ามาโกโรเอชนะครับ เจอกับเจ้าเฮลไซนะครับ ลูกรักผมนะ ลูกรักผม โอ้โห ร้อนดีนะครับ อ๋อหล่นออกมาแล้ว เฮลไซก็ spin finish ไปครับ นอกจาก Taper มี stamina มากกว่าโลแฟตอยู่แล้วนะทุกคน ต่อไปนะผมจะเป็น combo ที่พิสดารนะผมก็คือ อย่าหาทำนะทุกคน Wizard Rod หนึ่งหกศูนย์ อ่า Double Excel เราได้เจอกับเจ้า Phoenix Wing นะครับ เรียบร้อยครับ ผมก็บอกแล้วนะทุกคนว่าอย่าหาทำนะครับ ก็ เดี๋ยวอีก combo หนึ่งแล้วกันนะทุกคน เอาเป็น นี่ดีกว่า หาแป๊บ ฮิลเชนนะครับผม ห้า ห้าหกสิบ High Taper เจอกับ เจ้า อ่า ตัวไหนดีอะ เอาเป็น Viper Tail ครับผม ห้าแปดศูนย์ Off นะ ทุกคน กล้องกล้องดับเลย แป๊บหนึ่งนะทุกคน ตั้งกล้องใหม่แป๊บ โอเคครับผมเมื่อกี้กล้องถึงกับดับไปเลยนะผมเมื่อกี้ไม่รู้เป็นอะไรนะ เราจะมาเล่นใหม่กันครับ อ้าว เมื่อกี้ครับผม จะขอเฮลเชนออก extreme นะ แต่ตัวเองก็ burst ไปเลยนะผมก็เอาเป็นว่า เฮลเชนครับผมก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผม แถมให้อีกสักคู่นะครับผม เอาเป็น Triple Battle เลยครับ Triple Battle โอเค ก็เป็นสามเฮลนะ Hellhammer Hell Chain Hell Side เจอกันครับ คน อ้าวเรียบร้อย เป็นไงครับโนหนึ่งจริงๆตัวนี้ เก่งชนะทุกตัวเลย เมื่อกี้เฮลเชนไต่ลายแล้วออกไปเอง ส่วนเฮลแฮมเมอร์ก็เคาะ เอ้ย เฮลไซก็เคาะเจ้าเฮลแฮมเมอร์ออก extreme ไปเลยนะผม สำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ แล้วก็อยากให้ผมทำอีกเยอะๆเนี่ยหรืออยากให้ผมเปลี่ยนคอนเทนต์ทำแต่เบเบดน่าเบื่อให้ทำอย่างอื่นบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับกับสวัสดีครับ